เสียงอ่านธงคำตอบ ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฉพาะกฎหมายอาญา ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ คำถามข้อ หนึ่ง นายหนึ่งและนายสองเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสเพื่อไปเยี่ยมบิดานายสองด้วยกัน แต่นายสองซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวมีเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินทางกลับก่อน นายหนึ่งจึงไปส่งนายสองเดินทางกลับประเทศไทยโดยสายการบินไทย เมื่อมาถึงสนามบิน นายหนึ่งซึ่งเคยมีเหตุโกรธเคืองกับนายแดงและนายดำมาก่อน นายหนึ่งได้เขียนจดหมายปิดผนึกมีข้อความหมิ่นประมาทกล่าวหานายดำว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ค้ามนุษย์และเปิดบ่อนการพนัน โดยนายหนึ่งกำชับให้นายสองนำจดหมายปิดผนึกดังกล่าวกลับมายังประเทศไทย แล้วให้นำไปมอบให้แก่ผู้สื่อข่าวในประเทศไทยเพื่อเปิดอ่าน และนายหนึ่งยังพูดกับนายสองว่านายแดงขายยาเสพติดให้โทษ ให้แก่นักท่องเที่ยวจนร่ำรวย ทั้งที่ไม่เป็นความจริง เมื่อนายสองเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว นายสองเล่าเรื่องที่นายหนึ่งหมิ่นประมาทนายแดงดังกล่าวให้นายแดงฟัง แล้วนำจดหมายดังกล่าวไปให้ผู้สื่อข่าวเปิดอ่านข้อความที่นายหนึ่งหมิ่นประมาทนายดำ หลังจากนั้นอีกเจ็ดวันนายหนึ่งเดินทางไปสถานทูตไทยในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อไปหาบิดานายสอง ในระหว่างที่นายหนึ่งนั่งรออยู่ในสถานทูต มีแม่บ้านซึ่งเป็นคนไทยนำนาฬิกามาขายให้นายหนึ่งในราคาถูกมาก นายหนึ่งได้รับซื้อนาฬิกาไว้โดยรู้ว่าเป็นนาฬิกาของบิดานายสองที่ถูกคนร้ายลักไป และบิดานายสองได้แจ้งความดำเนินคดีไว้แล้ว ต่อมาบิดานายสองเปิดกล้องวงจรปิดจึงรู้ว่านายหนึ่งรับซื้อนาฬิกาของคนร้ายไว้ จึงไปแจ้งความต่อเจ้าพนักงานตำรวจฝรั่งเศสให้ดำเนินคดีแก่นายหนึ่ง นายหนึ่งทราบเรื่องจึงรีบเดินทางกลับประเทศไทยโดยสายการบินไทย บิดานายสองได้โทรศัพท์แจ้งให้นายสองทราบว่านายหนึ่งรับของโจรหลบหนีกลับประเทศไทย หลังจากนั้นนายแดงและนายดำเป็นโจทยื่นฟ้องนายหนึ่งฐานหมิ่นประมาท ส่วนนายสองไปแจ้งความกล่าวโทษให้ดำเนินคดีแก่นายหนึ่งฐานรับของโจร ซึ่งต่อมาพนักงานอัยการได้เป็นโจทยื่นฟ้องนายหนึ่งในความผิดฐานดังกล่าว ให้วินิจฉัยว่าศาลไทยมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีดังกล่าวหรือไม่ ธงคำตอบข้อหนึ่ง กรณีนายหนึ่งนำจดหมายปิดผนึกที่มีข้อความที่นายหนึ่งหมิ่นประมาทนายดำมอบให้นายสอง แล้วกำชับให้นายสองมอบให้แก่ผู้สื่อข่าวในประเทศไทย เพื่ออ่านข้อความดังกล่าว แม้การเขียนจดหมายหมิ่นประมาทจะเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร แต่นายหนึ่งกำชับให้นายสองมอบจดหมายดังกล่าวให้ผู้สื่อข่าวเปิดอ่านในประเทศไทย จึงเป็นการกระทำความผิดที่ส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทำในราชอาณาจักร และประสงค์ให้เกิดผลในราชอาณาจักร จึงถือว่านายหนึ่งกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทนายดำในราชอาณาจักรแล้ว ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้า วรรคแรก ศาลไทยจึงมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีได้ ส่วนการที่นายหนึ่งหมิ่นประมาทนายแดงต่อหน้านายสองกล่าวหาว่านายแดงขายยาเสพติดให้นักท่องเที่ยวจนร่ำรวยที่สนามบินในประเทศฝรั่งเศส ความผิดฐานดังกล่าวไม่ใช่ความผิดที่มีผลเกิดขึ้นต่างหากจากการกระทำ เมื่อนายหนึ่งพูดกับนายสอง การกระทำของนายหนึ่งย่อมเป็นความผิดสำเร็จ เมื่อนายสองซึ่งเป็นบุคคลที่สามทราบข้อความดังกล่าวแล้ว โดยนายแดงซึ่งถูกหมิ่นประมาทไม่ต้องรู้ว่าตนถูกหมิ่นประมาท จึงเป็นกรณีที่นายหนึ่งกระทำความผิดนอกราชอาณาจักร และนายหนึ่งมิได้ประสงค์ให้ผลนั้นเกิดในราชอาณาจักร หรือโดยลักษณะแห่งการกระทำผลที่เกิดขึ้นควรเกิดในราชอาณาจักร หรือย่อมจะเล็งเห็นได้ว่าผลนั้นจะเกิดในราชอาณาจักร อันจะถือได้ว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้า วรรคแรก เมื่อความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก ได้กระทำนอกราชอาณาจักร แต่มิใช่ความผิดที่ระบุไว้ในอนุใดอนุหนึ่งในมาตรา แปด นายหนึ่งจึงไม่ต้องรับโทษในราชอาณาจักรตามมาตรา แปด นายแดงจึงไม่มีอำนาจฟ้องนายหนึ่ง ศาลไทยไม่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีได้ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่วนการที่นายหนึ่งกระทำความผิดฐานรับของโจรภายในสถานทูตไทยในประเทศฝรั่งเศส แล้วเดินทางหนีกลับมาประเทศไทย สถานทูตไทยในต่างประเทศมิใช่ราชอาณาจักรไทย จึงต้องถือว่าการกระทำความผิดฐานรับของโจรของนายหนึ่งดังกล่าว เป็นการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักร แม้ความผิดฐานรับของโจรตามมาตรา สามร้อยห้าสิบเจ็ด จะเป็นความผิดที่ระบุไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปด อนุ สิบสอง แต่บิดานายสองซึ่งเป็นผู้เสียหายได้แจ้งความดำเนินคดีแก่นายหนึ่งไว้ที่ประเทศฝรั่งเศส ถือมิได้ว่าเป็นการร้องขอให้ลงโทษตามมาตรา แปด และแม้นายสองไปแจ้งความกล่าวโทษให้ดำเนินคดีแก่นายหนึ่ง แต่นายสองไม่ใช่ผู้เสียหายจึงถือมิได้ว่าผู้เสียหายร้องขอให้ลงโทษตามมาตรา แปด เช่นกัน นายหนึ่งจึงไม่ต้องรับโทษในความผิดฐานรับของโจรในราชอาณาจักร ศาลไทยไม่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีในความผิดฐานดังกล่าว ตามมาตรา แปด อนุกไก่ คำถามข้อ สอง เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นายโมด นายสมคิด กับพวกรวม สิบ คน ประชุมวางแผนให้นายโมดใช้ลูกระเบิดชนิดสังหาร ขว้างห้องแถวไม้สองชั้นของนายขุน ชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายของ ชั้นบนนายขุนและครอบครัวอยู่อาศัย แต่เกิดอุปสรรคจึงได้ยกเลิกแผนการ ต่อมาวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบ นายโมดกับพวกรวมเก้าคนได้นัดประชุมวางแผนอีกครั้ง ในครั้งนี้นายสมคิดไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วย เมื่อประชุมกันแล้ว นายโมดจึงเดินทางไปที่บ้านของนายขุน เมื่อถึงบ้านนายขุน นายโมดเห็นนายขุนและครอบครัวทุกคนขับรถออกจากบ้านไป หลังจากนั้นประมาณสิบนาที นายโมดจึงใช้ลูกระเบิดชนิดสังหารขว้างห้องแถวไม้ของนายขุน ทำให้ฝาบ้าน ประตูบ้าน กระจกช่องลม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้านได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด สิบตำรวจเอกดำรงและดาบตำรวจอิทธิพล พบเห็นการกระทำความผิดของนายโมด จึงเข้าจับกุมนำส่งพนักงานสอบสวน สิบตำรวจเอกดำรงและดาบตำรวจอิทธิพล เดินขนาบข้างคล้องแขนนายโมดไว้คนละข้าง ระหว่างทางนายศึกษากับพวกประมาณ สิบถึงสิบห้า คน ซึ่งเป็นเพื่อนนายโมดเข้ามาแย่งตัวนายโมด โดยนายศึกษาดึงตัวนายโมดและใช้เท้าถีบ สิบตำรวจเอกดำรงและดาบตำรวจอิทธิพล นายโมดพยายามดิ้นรนเพื่อให้พ้นจากการถูกควบคุมตัว เป็นเหตุให้เท้าของนายโมดไปถูกสิบตำรวจเอกดำรงและดาบตำรวจอิทธิพล ให้วินิจฉัยว่านายโมด นายสมคิด และนายศึกษามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ ธงคำตอบข้อสอง เหตุการณ์ที่นายโมด นายสมคิดกับพวกรวมสิบคน ได้ประชุมวางแผนเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่บัญญัติไว้ในภาคสอง แห่งประมวลกฎหมายอาญา และความผิดนั้นมีกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป เมื่อได้ประชุมตกลงกันดังกล่าวแล้ว แม้จะยังไม่ได้ไปกระทำความผิดตามที่ได้ตกลงกันไว้ ผู้ที่เข้าร่วมประชุมก็มีความผิดฐานเป็นซ่องโจรแล้ว และเมื่อความผิดฐานทำให้เกิดระเบิดจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่โรงเรือนที่คนอยู่อาศัย มีระวางโทษถึงประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป นายโมดและนายสมคิดจึงมีความผิดฐานเป็นซ่องโจร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสิบ วรรคสอง เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามพันสองร้อยหนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อนายโมดได้ขว้างระเบิดชนิดสังหารไปที่ห้องแถวไม้ของนายขุน ซึ่งชั้นล่างเป็นร้านขายของ ชั้นบนเป็นห้องนอน ถือได้ว่านายขุนและครอบครัวใช้อยู่อาศัยทั้งชั้นบนและชั้นล่าง ทำให้ฝาบ้าน ประตูบ้าน กระจก ช่องลม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้านได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด นายโมดจึงมีความผิดฐานทำให้เกิดระเบิดจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่โรงเรือน ที่คนอยู่อาศัยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย ยี่สิบสอง ประกอบมาตรา สองร้อยสิบแปด อนุ หนึ่ง เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกร้อยห้าทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นายโมดขว้างระเบิดชนิดสังหารไปที่ห้องแถวไม้ของ นายขุนครั้งนี้เกิดจากการประชุมวางแผนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งนายสมคิดไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วย จึงเป็นการประชุมคนละ คราว คนละวาระ ไม่ใช่เป็นการกระทำความผิดที่ได้มีการประชุมวางแผนกันในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นายสมคิดจึงไม่ต้องรับผิดฐานทำให้เกิดระเบิดจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่โรงเรือนที่คนอยู่อาศัยตามมาตรา สองร้อยสิบสาม เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ทับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นายศึกษากับพวกประมาณ สิบถึงสิบห้า คน เพื่อนนายโมดเข้ามาแย่งตัวนายโมด โดยนายศึกษาเข้ามาดึงตัวนายโมด และใช้เท้าถีบ สิบตำรวจเอกดำรงและดาบตำรวจอิทธิพล นายศึกษาจึงมีความผิดฐานร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่ โดยใช้กำลังประทุษร้ายด้วยกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ วรรคหนึ่ง และมาตรา แปดสิบสาม และผิดฐานใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ตามมาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ส่วนนายโมดพยายามดิ้นรนเพื่อให้พ้นจากการถูกควบคุมตัวเท่านั้น แม้ว่าในการดิ้นรนเพื่อให้พ้นจากการถูกควบคุมตัวของนายโมดดังกล่าว จะเป็นเหตุให้เท้าของนายโมดไปถูกสิบตำรวจเอกดำรง และดาบตำรวจอิทธิพล ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมตัวนายโมดก็ตาม แต่การกระทำของนายโมดดังกล่าวก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นการร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่ โดยใช้กำลังประทุษร้ายด้วยกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป ตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ วรรคหนึ่ง และมาตรา แปดสิบสาม เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบทับสองพันห้าร้อยสี่สิบ คำถามข้อสาม นายมีลักแหวนเพชรราคา สองแสน บาทของนายเขียวซึ่งเป็นนายจ้างแล้วหลบหนีไป นายดำและนายแดง น้องนายเขียวโกรธแค้นแทนนายเขียว จึงร่วมกันใช้กำลังจับตัวนายมากอายุ ห้าสิบ ปี บิดานายมีจากซอยหน้าบ้านของนายมากขึ้นรถยนต์แล้วพาไปขังที่บ้านของนายดำ โดยนายแดงเฝ้านายมากไว้ไม่ให้หลบหนี ส่วนนายดำเดินทางไปพบนางสวยภรรยานายมาก ให้นำเงิน สองแสน บาทมาให้แล้วจะปล่อยตัวนายมาก นางสวยขอเวลาหนึ่งวันเพื่อหาเงิน นายแดงทราบเรื่องจึงบอกให้นายมากโทรศัพท์ติดต่อนางสวยให้หาเงินมาให้ได้ แต่นายมากไม่ยอม นายแดงโกรธและเห็นว่านายมากจำหน้านายแดงได้จึงใช้มีดแทงนายมากจนถึงแก่ความตายต่อมานางสวยนำเงิน สองแสน บาทมามอบให้นายดำตามนัดนายดำจึงโทรศัพท์บอกนายแดงให้ปล่อยตัวนายมากนายแดงแจ้งว่านายมากถึงแก่ความตายแล้วหลังจากนั้นนายดำและนายแดงได้นำเงิน สองแสน บาทไปมอบให้แก่นายเขียวเป็นค่าชดใช้ราคาแหวนเพชรที่นายมีลักไป ให้วินิจฉัยว่านายดำและนายแดงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ ธงคำตอบข้อสามนายดำและนายแดงร่วมกันใช้กำลังจับตัวนายมากไปแล้วพาไปขังไว้ที่บ้านของนายดำ ลักษณะการกระทำคือการบังคับพาเอาตัวนายมากจากที่แห่งหนึ่งไปยังที่แห่งหนึ่งย่อมเป็นความผิดฐานร่วมกันขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยใช้กำลังประทุษร้ายและหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้า วรรคแรกและมาตรา สามร้อยสิบ วรรคแรกเทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองพันสิบทับสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นายดำและนายแดงร่วมกันเอาตัวและหน่วงเหนี่ยวกักขังนายมากแล้วเรียกเงินจากนางสวยเป็นเงื่อนไขในการปล่อยตัวย่อมฟังได้ว่ามีเจตนากระทำความผิดและเจตนาเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่แม้จะมิได้เอาเงินไว้เป็นประโยชน์แก่ตนโดยได้มอบเงินให้แก่นายเขียวเป็นค่าชดใช้ราคาแหวนเพชรที่นายมีบุตรนายมากลักไป แต่เป็นการเอาเงินไปจากนางสวยโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเงินดังกล่าวจึงเป็นค่าไถ่เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามพันแปดร้อยห้าทับสองพันห้าร้อยยี่สิบหก แม้ก่อนที่จะได้เงินค่าไถ่นายแดงใช้มีดแทงนายมากถึงแก่ความตายโดยนายดำไม่มีส่วนร่วมในการฆ่านายมากด้วยก็ตาม แต่ถือได้ว่าการตายของนายมากเป็นผลมาจากนายดำและนายแดงร่วมกันนำตัวนายมากไปเพื่อเรียกค่าไถ่นายดำและนายแดงจึงมีความผิดฐานเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ร่วมกันเอาตัวบุคคลอายุเกินกว่า สิบห้า ปีไปโดยใช้กำลังประทุษร้ายและหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังบุคคลใดเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสิบสาม อนุสอง อนุสาม วรรคท้ายประกอบมาตรา แปดสิบสาม เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การที่นายดำใช้มีดแทงนายมากถึงแก่ความตายเนื่องจากกลัวว่านายมากจะจำหน้าได้ นายดำจึงมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเก้า อนุเจ็ด อีกบทหนึ่ง เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก คำถามข้อสี่ นายรวยประกอบกิจการร้านค้าสะดวกซื้อมีนายเอกเป็นลูกจ้างตำแหน่งผู้จัดการร้านทำหน้าที่ดูแลกิจการในร้านและนำเงินรายได้ของร้านไปฝากธนาคารในแต่ละวัน เมื่อพนักงานในร้านขายสินค้าได้ ต้องนำเงินที่ได้รับจากลูกค้าหย่อนลงในตู้นิรภัยของร้าน นายเอกเป็นผู้เก็บรักษากุญแจตู้นิรภัย มีหน้าที่ไขตู้นิรภัยในเวลา สิบสามนาฬิกาของทุกวัน แล้วนำเงินออกมานับต่อหน้านายโท ลูกจ้างนายรวยอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน มีหน้าที่เก็บรักษาสมุดบัญชีเงินฝากของนายรวย และเขียนใบนำฝากเงิน ให้นายเอกนำเงินไปฝากที่ธนาคาร วันเกิดเหตุเวลา แปดนาฬิกา นายเอกลอบไขตู้นิรภัยและเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาท ไปเป็นของตน ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา นายเอกไขตู้นิรภัยนำเงินออกมานับต่อหน้านายโท ได้เงิน สามแสน บาท นายโทเขียนใบนำฝากเงิน สามแสน บาท มอบเงินพร้อมสมุดบัญชีและใบนำฝากเงินแก่นายเอก นายเอกเดินทางไปยังธนาคารเพื่อฝากเงิน เมื่อถึงหน้าธนาคาร นายตรีพวกของนายเอก ซึ่งวางแผนการกับนายเอกมาก่อนแล้ว ได้ใช้ปืนปลอมจี้บังคับให้นายเอกส่งเงิน สามแสน บาท แก่นายตรี นายเอกส่งเงินให้แก่นายตรี แล้วนายตรีพาเงินหลบหนีไป ให้วินิจฉัยว่านายเอกและนายตรีมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ ธงคำตอบข้อสี่ เงินที่ลูกค้าชำระให้แก่ลูกจ้างของนายรวย ซึ่งทำหน้าที่พนักงานขาย และพนักงานขายนำไปหย่อนลงในตู้นิรภัยของร้าน เป็นกรรมสิทธิ์ของนายรวย และอยู่ในความครอบครองของนายรวย นายเอกแม้จะมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการร้าน มีหน้าที่ดูแลกิจการในร้าน เก็บรักษากุญแจตู้นิรภัย และมีหน้าที่ไขตู้นิรภัยนำเงินออกมานับ ต่อหน้านายโทเจ้าหน้าที่การเงิน ก็เป็นเพียงการทำงานในหน้าที่ดูแลเงินชั่วคราวเท่านั้น หาใช่เป็นเรื่องที่นายรวยได้มอบการครอบครองเงินให้แก่นายเอกโดยเด็ดขาดไม่ ดังนั้นขณะที่นายเอกลอบไขตู้นิรภัยและเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปเป็นของตน นายเอกไม่ใช่ผู้ครอบครองเงินของนายรวย การเอาเงินจำนวนดังกล่าวไปเป็นการเอาทรัพย์ของนายรวยซึ่งเป็นนายจ้างไปโดยทุจริต จึงมีความผิดฐานลักทรัพย์นายจ้างตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ สิบเอ็ด วรรคแรก ไม่เป็นความผิดฐานยักยอกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบสอง วรรคแรก สำหรับเงินจำนวน สามแสน บาท เป็นเงินที่นายโทได้ร่วมตรวจนับกับนายเอก แล้วนายโทเขียนใบนำฝากเงินจำนวน สามแสน บาท มอบเงินจำนวนดังกล่าวพร้อมสมุดบัญชีและใบนำฝากเงิน ให้นายเอกนำเงินไปฝากที่ธนาคาร เป็นกรณีที่นายรวยได้มอบเงินจำนวนดังกล่าวให้อยู่ในความครอบครองของนายเอกแล้ว เพราะนายเอกต้องถือและรักษาเงินจำนวนนั้น จนกระทั่งนำไปฝากบัญชีของนายรวยที่ธนาคารให้เรียบร้อย การที่นายเอกวางแผนให้นายตรีพวกของนายเอกมาแย่งเอาเงินไป ในระหว่างเดินทางไปฝากเงินที่ธนาคาร เป็นการเบียดบังเอาเงินจำนวนดังกล่าวไปเป็นของตนหรือบุคคลที่สามโดยทุจริต จึงมีความผิดฐานยักยอกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบสอง วรรคแรก เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบหกทับสองพันห้าร้อยห หกสิบ ไม่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์นายจ้างตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ สิบเอ็ด วรรคแรก นายตรีแม้จะไม่ได้ครอบครองเงินของนายรวย แต่ความผิดฐานยักยอกไม่ใช่ความผิดเฉพาะตัวของผู้ครอบครองทรัพย์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ผู้อื่นก็อาจร่วมกระทำความผิดกับผู้ครอบครองทรัพย์ได้ หากได้ร่วมมือร่วมใจกันกระทำการยักยอกกับผู้ได้รับมอบหมายให้ครอบครองทรัพย์ นายตรีใช้ปืนปลอมจี้เอาเงินจำนวน สามแสน บาทไปจากนายเอกตามแผนการที่ได้ร่วมวางแผนกับนายเอกไว้ก่อนแล้ว จึงเป็นตัวการร่วมกับนายเอกในการกระทำความผิดฐานยักยอก มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบสอง วรรคแรก ประกอบมาตรา แปดสิบสาม เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามพันสามร้อยยี่สิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอบคุณแหล่งที่มาจากเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม